เพิ่มเติมได้นะคะ คุณแม่จ๋าผลไม้ถุงละหนึ่งร้อยจ้าตอนนี้มีน้องช้างสี่เชือกนะคะ
อาจารย์คือมวย
คุณแม่ต้าอ้วนนะคะ
รถไปไปดูตอนในเราคุยเจเห็นน้อย
คุณแม่ถุงละร้อยจ้า ผลไม้ของเราก็จะมีกล้วยนะคะ มีแตงโม แล้วก็มีหญ้าหกมัดหนึ่งร้อยนะคะบนรถ
เออเจอ คือเรามูเจเออเจอมูเจมูเจครูมาเจครูเอ็นเจอ
ส่งบ้านไหนช่องไหนก็ได้นะคะคุณแม่จ๋าใกล้ไกลเราก็ส่งนะคะ
เมื่อเจอ มันเจไอ้ไอ้ไอ้เจอน้อยมัน
หรือจะเมตตาหน้าร้านเมตตาคนควานของเราทั้งหมดสามสิบบ้านนะคะ ที่มาฝากนะคะ
เจอมาเจอตัวน้อยให้มูนี่มู
มาฝากบ้านฝากช่องนะคะ เมตตาได้นะคะ
นี่เรื่องยังไง
ตอนเย็นเราก็จะแบ่งแบ่งกัน
เออ น้อยเพื่ออะไรเพื่อ
เมตตาสมทบหญ้าเข้ากองกลางได้นะคะหกมัดหนึ่งร้อย
ไอ้ยามือกับกับวัดไอ้มุด โอ้ลาแต่ตัวลาหัวลา
เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็มาแบ่งกันนะคะ ว่าวันนี้มีสมทบกองกลางกี่มัด
แต่ตัวเรื่องนี้เราแล้วก็ คือคนกวนให้เราเนี่ยแม่เงี้ยเลย
เมตตาได้นะคะ
รู้ไปเลย ไปที่ทำเรือ
สวัสดีน้องบ่อทองค่ะหมันหมานหมันหมานเด้อนะคะ ทุกๆบ้านนะคะ
เจอบริษัทตุกละโอยยอยยอยไปคุยชาแล้วไปล่างแล้วแล้วบริษัทตุก
น้องลีโอโอไทยไทยกับบุญเหลือนะคะนั้น
โอย
เมตตาได้นะคะ
เออมันอะไรคือตัวนี้ล่ะในก็เก็บปีนะเออในก็จะรับเก็บปี โอ้ให้ความเข้าใจ เวลาลาก็ยับพูดตรงนี้ไปแล้ว ยับ ต่อไปในนาเชิงทีเราก็ปิดทุก
ไม่น้องไม่คือน้องไอ้ล่าง
เวอร์ ขี้ เบาอักเออ
ไม่น้องไม่น้องไอ้ล่างยังไง
อยู่เดี๋ยวที่ ที่อา อามัน เนี่ยเกิดในนี้ไม่ไหวอยู่เกิดนะ นะ